สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ 26 เดือน 9 นะครับพ.ศ. 2567 กับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับ เอานำผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลออกอะไรนะครับ ผลจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เรามาตามผลก่อนจะไปรับแนวทางใหม่นะครับวันที่ 26 มาดูชุดวินเนาะชุดวินได้ 1 2 3 4 0 นะครับ1 2 3 4 0 ซึ่งผลที่ออกนะครับออก 09950 ชุดวินผมมีแค่เลข 0 ตัวเดียวนะครับวันนี้เนาะ เป็น 40 ก็ไม่ได้เนาะ4020 นะครับ เข้า 50 นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับเลขเด่นผมหลุดนะครับส่วนตัวประกบผมก็ยังเข้านะครับ 340 ก็เข้าที่เลข 0 นะครับตัวประกบ ซึ่งผมก็เน้นให้ที่ 20 เนาะ202 กับ 5 มันตัวเดียวกันเนาะไม่ใช่ตัวเดียวกันเป็นตัวแทนกันขออภัยครับ 2 กับ 5 ซึ่งเป็นตัวแทนกันเนาะมา 5 ไม่มา 2 นะครับ ฉะนั้นเลขเด่นของผมก็เลยหลุด นะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยวันนี้นะครับ ก็แนวทางเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะวันนี้ก็หลุดนะครับมันก็สลับกัน ยังไม่เดินต่อเนื่องเนาะสำหรับแนวทางครับ ครับก็มารับชมแนวทางใหม่กันเนาะนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ วันที่ 27 เนาะวันนี้น่าจะชนกับลาวพัฒนาอีกเนาะวันนี้ กับมาดูวันที่ 27 เดือน 9 พ.ศ. 2567 แนวทางนะครับลาวสามัคคี มาดูชุดวินกันนะครับจุดวินก็ วันนี้เรามาดูชุดวิน จุดวินใน5 2 5 2 9 0 1นะครับ จุดวิน อันนี้มันติด50มันจะออกตัวเดิมหรือเปล่านะครับ50ระวัง50ตัวเก่าเนาะ ถ้า50ไม่มามา20ตัว ครับเรามาดูเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่5กับ2เลขเด่นได้5กับ2นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ส่วนจับผมก็จับชุดวินนะครับตัวประกบ901นะครับตัวประกบ901ก็จะจับได้ตัวเดิมนะครับก็จะเป็น50ผมไม่ไล่เนาะขออภัยนะ เขียนผิด51แล้วก็59 50 51 59นะครับ ส่วน2ก็จะเป็น20 21แล้วก็29งั้นผมจับนะครับจับ2ชุดนะครับ3ตัว จับที่5 2 0 5 2 0นะครับ ส่วนตัวที่2 5 2 9ครับได้529เรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ เลขเด่นนะครับผมเน้นในที่5มันได้ ก็ระวังนะครับก็ระวังชุดนี้ด้วยนะครับระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับคือ5กับ2นะครับ5กับ2ระวังเลขเด่น เน้นที่5มันก็จะติดชุดเดิมนะครับก็จะติด50 51แล้วก็59นะครับ แต่วันนี้ถ้าถามผมผมชอบตัวไหนผมชอบตัวนี้นะครับ ชอบ2ตัวนี้นะครับ59กับ20นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็ตามนี้เลยเนาะไม่ต้องเน้นถามมันเน้นตัวไหนชอบตัวไหน ผมก็บอกว่าชอบชุดนี้นะครับ3ตัว520นะครับ520ก็ใครที่เล่น5นะครับก็มี50 51 59ทั้งก็ติด52ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเล่น2นะครับจะเป็น20 21 29แล้วก็ติด52ไว้อีกตัวหนึ่ง ก็จะเล่นจะได้นะครับจะได้ทั้งหมด4ชุดเล่น5บวกกับ เลขเด่นก็จะเป็น4เล่น2นะครับ เป็นมี3ชุดบวกกับตัวที่ เลขเด่นด้วยกันก็จะเป็น4ชุดนะครับส่วน3ตัวก็520กับ529นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับลาวสามัคคีนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่27เดือน9นะครับพ.ศ. 2567นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ